สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเล็กวันนี้ครับเรามี Austin ครับมานำเสนอกันครับคันนี้เป็น รถปี 1974 นะครับนะ เป็น Austin 1300 ครับ GT นะ คันนี้เป็นตัวซีดานครับ ก็ ถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้รายละเอียดเครื่องยนต์นี่เป็น 1,300 cc ครับ ก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับแอร์เย็นครับภายในนี่ทำใหม่หมดทั้งหมดนะครับนะ สภาพสี 80% ครับภาษีพรบนี่ปี 64 ครับ โครเมียมนี่ก็ชุบใหม่นะครับระบบไฟติดครบทุกจุดครับ รถจอดซะส่วนใหญ่นะครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ แบบนี้ไปที่ไหนใครมองแน่นอนครับ ใครสนใจก็สามารถไปดูตัวจริงได้นะคันนี้เจ้าของบอกว่ารถนี่เครื่องวิ่งใช้งานได้ปกติครับ ราคาผู้ขายก็ตั้งไว้ที่ 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาท ใครเป็นสายสะสมครับอยากจะได้เอาไปดูแลต่อก็ลองดูนะครับนะแนะนำว่าต้องเป็นคนที่มีงบประมาณด้วยนะครับเล่นรถเก่านะเตรียมไว้พอดีไม่ได้นะเผื่อรถมีปัญหานี่จอดทิ้งอย่างเดียวนะครับใคร ที่อยากเล่นรถเก่าก็แนะนำต้องเป็นคนที่ใจรักแล้วก็ชอบจริงๆนะครับนะ สวยเลยครับสภาพคันนี้สวยเลยสนใจก็ติดต่อเจ้าของรถไปได้ผ่าน ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปนะครับผมทิ้งลิงก์เจ้าของรถไว้ให้เลยนะครับก็ลองไปพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วก็ถูกใจยังไงก็แนะนำให้ ไปดูจริงครับไปลองขับลองเทสดูก่อนด้วยครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับคันนี้สวยจริงๆครับ ก็เจอก็เอามาฝากกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ